ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในแอป Play Store นะตอนนี้เจอแอปมาใหม่แล้วนะ Puzzle Cash นะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปหรือใครอยากเอาไปพิมพ์ก็สามารถพิมพ์ได้นะตัวนี้นะครับก็จะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet หรือเปล่าน่าจะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet นะคนเล่นไม่เยอะนะครับประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับก่อนอื่นกดติดตั้งไปก่อนนะตัวนี้เนี่ยทุกคนก็จะเป็นเกมมาใหม่เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปสำหรับ Puzzle Cash นะคะเล่นได้เฉพาะ Android นะส่วน iOS ไม่สามารถเล่นได้นะมารอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมกดเปิดไป1ทีทุกคนหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับจะเจอแบบนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรับเหรียญเพิ่มเพื่อนๆต้องกดเข้าสู่ระบบก่อนนะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะทำการกดคลิกเข้าสู่ระบบเรียบร้อยได้ทุกคนจะขึ้นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีการเชิญเพื่อนด้วยที่เราเห็นตรงนี้นะนี่สังเกตจะมีการเชิญเพื่อนตรงนี้ด้วยนะแล้วก็จะมีที่ใส่นะครับกรอกรหัสอ้างอิงรับ30เพชรนะเพชรตัวนี้นะครับเราน่าจะสามารถเอาไปแลก True Money Wallet ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะกดคลิกที่ Go ได้เลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับใส่ตามนี้ได้เลยสำหรับใครที่อยากใส่ของผม 31332002 นะฮะเพื่อนๆลองไปใส่ได้เพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอยู่ที่30เพชรนะทุกคน ตัวนี้จะมีระยะเวลาอยู่ที่3วันนะครับหลังจากที่เพื่อนทำการสมัครเข้าสู่ระบบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเกมกันดีกว่านะครับมาดูกดที่เกมกันก่อนเฮ้ยก่อนอื่นต้องมาดูที่ True Money Wallet ก่อนดีนะก็ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้ไหมเดี๋ยวมาดูที่อัญมณีกันดีกว่านะครับเดี๋ยวการถอนจะอยู่ตรงไหนนี่ตรงกระเป๋าของเรานะกดที่กระเป๋าสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet นะจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10บาทถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับการถอนขั้นต่ำอยู่ที่10บาทจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,400 เพชรส่วน20บาทนะฮะจะเป็นขั้นต่ำหลังจากที่เพื่อนถอนครั้งแรกไปแล้วนะจะใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนน50บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 7,000 คะแนน200บาทจะเยอะขึ้นมาหน่อยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 28,000 คะแนนนะครับแล้วก็สูงสุดเลยนะ500บาทนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 70,000 คะแนนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับการหาคะแนนกันดีกว่านะทุกคนว่า เราจะหาคะแนนหรือเพชรยังไงนะให้เพื่อนๆนะฮะทำการกดคลิกที่เกมได้เลยนะ เพียงแค่เรานะทุกคนทำการเพิ่มนะทุกคนนี่ทำการจับคู่ไปได้นะทุกคนเพื่อนๆก็ทำการคลิกนะว่าเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวด้านล่างด้าน ซ้ายมือล่างสุดและการทำการกดคลิกไปถ้าตอบถูกนะครับเราจะได้รับเพิ่มอยู่ที่1เพชรนะครับกดต่อไปนะก็จะมีภาพแบบนี้ให้เรานะฮะทำการกดคลิกต่อไปแบบนี้ทำการกดเฮ้ยเราตอบผิดเลยเนี่ยเอ้ยตอบผิดเลยเนี่ยอ่ะทำการกดภาพนี้ถ้าเราตอบถูกเราจะได้รับอยู่ที่1เพชรนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูโอ้โหโฆษณาโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับการเล่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสอนเล่นคร่าวๆนะเดี๋ยวรอดูติดตามนะครับสำหรับการถอนนะว่าการถอนนี่จะเป็นยังไงเราได้รับเพิ่มบวกเพิ่มอยู่ที่2เหรียญนะหรือ2เพชรนั่นเองมาดูนะครับข้อเสนองานมีไหมนะทุกคนข้อเสนองานก็จะมีเล่นเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้นะคะทำการกดคลิกอนุญาตกดอนุญาตไป1ทีนะนี่กดเปิดใช้งานนะฮะตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นไหมสังเกตนะทุกคน 1,045 คะแนนถ้าเราเปิดทิ้งไว้ทุกคน1นาทีเราจะได้รับอยู่ที่16คะแนนแบบนี้นะครับโอ้โหเยอะอยู่นะคะแนนที่เพื่อนสามารถรับได้พวกนี้นะทุกคนพวกนี้ก็จะมีนิ้วนะทุกคนอ่านข่าวนะทุกคนหรือข้อเสนอสำรวจก็มีเช่นกันนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวเราจะมาดูที่กระดานผู้นำกันดีกว่ามีไหมกระดานผู้นำนะทุกคนอันดับ1อยู่ที่ 3,606 เพชรนะทุกคนไม่เยอะนะไม่เยอะเพื่อนๆก็ค่อยๆเล่นไปนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปการเล่นแอป Puzzle Cash นะครับหาเงินเข้า TrueMoney Wallet ลองไปเล่นดูได้นะทุกคนเราจำ EP หน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนลองดูได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ